ป้านะนะ
สวัสดีค่ะป้าป้าน้านา
ร้อนไหม
มาก สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
แม่อยากกินสไปซ์ FPD
ซื้อดากไก่น้ำตาหน่อย โอ้ยขอห่อนป้านี่มาตะล่างแผล
ป้านะนะ ห้ามเช็ดลงนะ
ฮะ
ห้ามเช็ดลง
อะไร เอาไก่ไปส่งอัน ย้ายอยู่ในบ้าน ตอนนี้ ออกมา มาต่อออกมา ใช่ไหมเอาไก่ไปส่งยายใช่ไหม ยายทำอะไร
นั่ง
นั่ง ยายมองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
มา พี่สาวเพิ่นซื้อไก่ ให้ยาย ก็เลยเอาไปส่งเรา มาจ้าพี่น้องจ้า
ไม่รู้
เห็นไหม เห็นไหม นี่ไงมักดากไหมเนี่ย นี่เป็นคนชอบกินตูด
ใช่
ใช่ไหม
แม่มาดูน้ำส้มตำเผ็ดๆไหม
ไม่โดนค่ะ เพราะว่าแม่ไม่ได้เอาใส่
ใส่พริกไหมเนี่ย
ใส่สิคะ
แม่เอาพริกไม่เอา
ใช่แต่แม่กินพริกไม่ได้แม่ก็ใส่นิดเดียว
ไหนไม่เห็นจะ นิดเดียวเลยเยอะขนาดนั้น
เหรอ
ใช่ ฮะ
ทำมาคุ้งข่อยคล้ายเจียง ตัวข่อยชิฮอดบ้าน แวะนั่นแวะนี่อยู่ เอาอีกไหมคะ
บอกแล้วว่าอย่าพูด แบบนั้น
พูดแบบไหน
พูดแบบที่ไม่มีค่ะ แม่
จ้า
ว่า แม่พูดจ๋าแม่พูด จ๋า จ๋าค่ะหน่อยดิ
ให้พูดยังไงถ้างั้น
ถ้าพูดแบบ ที่ไม่มีค่ะพูดแบบเนี้ย
มันก็ไม่เพราะ
ค่ะแม่ยังพูดแต่หนูยังพูดไม่มีเสียงตอบรับค่ะ
เหรอ
ใช่
แบบนี้เหรอ
ใช่
ชอบแบบนี้เหรอ
ใช่
ไม่ชอบค้าขาเหรอ
<coughs> จะพูดจ๋ากะ กะกะ กะ ขาหน่อยดิ หนูรำคาญแม่แล้วนะ
เอา เออนั่น เรามันบ่มัก ตำส้มบ่เผ็ดดอกพี่น้อง ใส่พริก2 เม็ด
ถ้าเอาไก่มามันต้องกิน
เผ็ด จังเนาะ มักดากก็แม่นลูกข่อยนี่ล่ะ มักคัก
อยากไก่มันอร่อยทั้งตัว
ติ
แม่น
กินเนื้อมันบ่
แม่พูดจริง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 
เว้าหยังก็บ่ได้ เว้าตี้ก็บ่ได้ เว้าเหลอก็บ่ได้ เว้าคะก็บ่ได้ เว้าขาก็บ่ได้ พี่เว้าแบบไหน
พี่ให้เว้าแบบนี้นี่แหละ
เอาอีกบ่ หมดแล้วนะ อ่ะ หมดแล้วนะ หมดแล้ว 2 เม็ด
แม่ถ่ายรูปเสร็จ ให้หนูดูการ์ตูนหน่อย
วันนี้หนูดูโทรศัพท์ยัง
ดูแล้ว
ดูแล้ว
ยังไม่ดู
ดูแล้วก็ไม่ได้ดู
ดูแล้ว
นั่นน่ะ
ยังไม่ดูเลย ยังไม่ดูเลย ยังไม่ดูเลย
แก้วแม่ แม่กินน้ำ แม่ แม่เผ็ด อ้าย เผ็ดหลาย อ้าย เผ็ดหลาย แม่จะกินน้ำเปล่า แก้วเด้อลูกนะ แก้วบ่มีนี่ แก้วบ่มี ไปเอาแก้วเซเว่นน่ะไป เร็วๆ แม่เผ็ดหลาย อู้ย แม่เผ็ดแฮง แม่ใส่อีหล่าได้บ่นี่แม่ อีหล่าตักน้ำให้แม่กินได้บ่เนาะ ตายตายสิได้กินน้ำย้อนบ่เนาะนี่เนาะ
มา เดี๋ยวหนูเอาแก้วเล็กมาใส่อันนี้ก่อน เอาไปไม่ดีกว่า
ไฟไหม้ พาเนเน่ไปวนเบิ่งไฟไหม้ ไฟดับยัง
ไฟดับแล้ว
ตำข้าวปุ้น
แม่เปิดไม่ได้
เบิ่งลูกข่อย เกี่ยวน้ำให้ข่อยกิน ความพยายามของเด็กน้อย เบิ่ง ฮ้อนคักเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องเบิ่ง แดด แดดโพดแดดว่า
แม่มาถือแก้วให้หน่อย
เดี๋ยวค่ะ ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่สนับสนุน ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเฮาเนาะค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็กินตำข้าวปุ้น โอ้ย เผ็ด ไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอตัวไปกินน้ำก่อนจ้า